อำเภอโพธารามนะคะได้จัดโครงการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกประจำปีงบประมาณ 2554 ค่ะ ที่เทศบาลตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธาราม นายวีรวุฒิปุตระเสรณีนายอำเภอโพธาราม เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกประจำปี 2554 โดยร้อยโทประสงค์เพ็ญประภากร นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านสิงห์ได้กล่าวถึงการจัดโครงการว่า โรคไข้เลือดออกยังคงเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขของประเทศไทย นับตั้งแต่โรคไข้เลือดออกระบาดเป็นครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2501 ซึ่งพบผู้ป่วยครั้งแรกและมีการระบาดอย่างต่อเนื่องทุกปี ปัจจุบันแนวทางการดำเนินการด้านสุขภาพ ได้ใช้กลยุทธ์สร้างนำซ่อม โดยส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการป้องกันโรคไข้เลือดออก และจากสถานการณ์โรคไข้เลือดออกของอำเภอโพธาราม พบผู้ป่วยไข้เลือดออกในเขตเทศบาลตำบลบ้านสิงห์จำนวน 25 ราย คิดเป็นอัตราป่วย 216.53 ต่อแสนประชากร นอกจากนี้ปรากฏว่ายุงลายสามารถแพร่พันธุ์ได้ตลอดทั้งปี ส่งผลให้เกิดอัตราการเกิดโรคไข้เลือดออกเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเทศบาลตำบลบ้านสิงห์จึงได้ดำเนินการจัดโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อให้ประชาชนมีความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตน ในการป้องกันโรคได้อย่างถูกต้อง เพื่อกระตุ้นเตือนให้ทุกองค์กรตระหนักถึงความสำคัญของปัญหา และมีส่วนร่วมในการแก้ไข เพื่อจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้การป้องกันโรคไข้เลือดออกได้อย่างถูกต้องด้วย